ร้อยเก้าเก้าไม่มีผิดหวัง ต้องจัดสักหน่อย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่รังสิตนครนายกนะครับผมก็วันนี้มาทำธุระก็เลยแวะมากินชาบูนะครับอันนี้ร้านดังนะครับผมหัวละร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซึ่งผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ติดใจเพราะว่าอาหารค่อนข้างโอเคแล้วก็สะอาดนะครับผมแล้วก็บรรยากาศก็โอเคมากเลย ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะฮะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น ร้านเหล้า ร้านนั่งชิลนะครับผมเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผม วันนี้มาแต่หัววันเลยครับผม ได้ที่นั่งริมน้ำเลยครับผม สั่งเป็นปิ้งย่างนะครับที่นี่มีสองอย่างมีปิ้งย่างแล้วก็มีชาบู อันนี้ผมสั่งเป็นปิ้งย่างนะหัวละร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็มีค่าน้ำอีกสี่สิบห้าสิบบาทไม่แน่ใจเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับผมสั่งได้ไม่อั้น สั่งอาหารก็คือไม่ต้องเดินไปไม่ต้องเดินไปตักนะครับผมก็ สะอาดปลอดภัยดีสำหรับยุคนี้ครับ นั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วก็สั่งเลยเหมือนในห้าง อันนี้แนะนำเลยครับสันคอหมูสไลด์กิวฮะ หมูสามชั้นไม่ต้องกลัวอ้วนครับ ผักครับผักผักคือดีมากครับผม เนี่ยดูผักเลยครับเขียวสดใหม่สะอาดเลยครับ ถ้าไปห้างนี่ก็ห้าสิบหกสิบแล้ว บาทเดียว น้ำจิ้มมีสองอย่างครับมีแบบหวานกับแบบแซ่บๆนะ จัดแซ่บๆนะผมกระเทียมเยอะๆเลย จะได้คึกคักนะฮะทีเด็ดที่ติดใจเลยก็คือพวกหมูนะครับผมพวกวัตถุดิบเนี่ยคือเป็นแบบอย่างดีเลย อย่างหมูเนี่ยเป็นหมูสไลด์อย่างดีเลยอันนี้สันคอนะฮะ หมักมาอย่างดีเขาหมักมาแล้วหมักมาอย่างดี นุ่มอร่อย นุ่มมากไม่มีกระด้างเลย เตาเขาเป็นเตาไฟฟ้าอย่างดีครับผมเหมือนในห้างเลย เตาเกาหลีเลย ไม่มีติดเลย ปิ้งสบายใจไม่มีติดกระทะ และนี่ที่สำคัญตรงน้ำซุปนี่ฮะ กว้างครับ สบาย คุณดูหมูสิครับ ดูหมูสิครับ อืม สีโคตรน่ากิน เดี๋ยวกินให้ดูนะ กินเยอะๆครับ กินให้ดูครับผม ร้อยเก้าเก้าไม่มีผิดหวัง คือนุ่มมาก สุดยอด very good อันนี้อันใหม่ครับ หมูเกาหลีครับ เห็นเขาเขียนแนะนำเดี๋ยวลองดูครับ เมื่อกี้เดินไปมีลายซูชิครับ ขอลองหน่อยครับ รสชาติจะเป็นยังไง แซลมอนโลครับ คำใหญ่ชิบหาย ซูชิไม่ผ่านครับ มากินปิ้งย่างอ่ะพอแล้ว บรรยากาศดีอาหารดีดนตรีเพราะครับ ต้องจับกันหน่อย กินเสร็จแล้วครับผมก็อิ่มมากครับไส้เกือบแตกครับผมก็มาลองทานดูนะครับผมบรรยากาศดีราคาไม่แพงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ